สวัสดีตอนเช้านะคะ อันนี้เก้าโมงเช้าเนาะ วันนี้ก็จะมาทำการตัดผักบุ้งในกระถางรอบที่สองนะคะ รอบแรกนี่เห็นไหม รอยเราตัดไปนะคะ รอบแรก แล้วก็มีแขนงแตกขึ้นมาเนาะ แล้วก็เริ่มโตแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการตัดผักบุ้งอีกเหมือนเดิมนะคะ ดู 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 โอ้โห ดูผักบุ้งในกระถางของเราอวบมากเลยนะคะ เป็นผักบุ้งแก้วเนาะ เดี๋ยววันนี้นึกอยากกินซุกี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ นึกอยากกินซุกี้ วันนี้ก็เลยจะมาทำการตัดผักบุ้งและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราเก็บไว้นานๆนะคะ เขาก็จะเลื้อย ก็จะแก่เนาะ ดูนี่ค่ะ เห็นแล้วสะออนเนาะ ปลูกแค่ไม่กี่ต้นนะคะ จริงๆก็ก็ปลูกเยอะนะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยงอกนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศค่อนข้างจะร้อนเนาะ เขาเลยไม่ค่อยจะงอกนะคะ มันจะก็เลย เนี่ย จะมาทำการเก็บ ผักบุ้งแก้วเนี่ยเขาจะเลื้อย ถ้าเขาโตเต็มที่นะคะ เขาสูงขึ้นเขาก็จะเลื้อยขึ้นไป ก็จะตัดข้อด้านล่างนะคะ เหลือข้อด้านล่างเอาไว้ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ อากาศก็ร้อนนะคะ นี่ นี่เห็นไหม ได้แล้วนะคะ ผักบุ้งแก้วปลูกกินเองเนาะ อย่างนี้ก็เก็บไปแล้วก็ไปขยายพันธุ์ได้นะ ไปปักชำ อันนี้ก็เป็นต้นที่เราตัดไปวันนั้นเนาะ นี่ นี่ก็คือแขนงเขานะคะ นี่ค่ะ เนี่ย ถ้าสูงมากเขาล้มนะคะ ล้มก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็สู้แดดไม่ค่อยได้เนาะ แดดก็ค่อนข้างแรงนะคะ ที่ Bahrain ปลูกไม่กี่ต้นนะคะ ในกระถาง แต่ว่าก็ได้ใส่ซุกี้ใส่อะไรหลายอย่างนะ เอาไปทำแกงนะคะ นี่ นี่ประมาณนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็เหลือ เหลือแค่แขนงเนาะ เราก็จะใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็รดน้ำอีกทีนึง อ่า เดี๋ยวก็โตขึ้นมาให้เราได้เก็บกินอีกเหมือนเดิม นี่เห็นไหม ผักบุ้งแก้วของเรานะคะ ปลูกแค่นี้ยังได้กินเนาะ มาฝั่งนี้บ้าง นี่ นี่ค่ะ อ่า ตรงนี้ก็กำลังโตนะ แต่ยังไม่เต็มที่นะคะ อ่ะ ทำการตัดนะ เดี๋ยวเขาจะได้แตกใหม่เนาะ เขาจะได้อวบๆนะคะ ถ้าเราไม่ตัดก็จะ แก่ยืดขึ้น นี่ก็เริ่มแก่ไปแล้วนะ บางต้นก็แก่ไม่สวยนะคะ ตัดให้หมดเลย อ่า เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนนะคะ ที่ Bahrain เนี่ยแหละ ปลูกแค่นี้นะคะ ปลูกพอได้กิน นี่ไม่จะให้ดูต้นนี้ค่ะ นี่นะคะ เขาเริ่มเลื้อยแล้วนะ นี่แค่ นี่ นี่แค่ต้นเดียวนะ ใช่ปะ ใช่ต้นเดียว ต้นเดียวใช่ ดูดูนี่ ความต้นเดียวของเขาเนี่ย ดูแขนง ต้นเดียวแต่แตกแขนงเยอะมากนะคะ นี่ไม่จะชอบปลูกผักบุ้งแก้วก็เพราะอย่างนี้แหละ คือ ความที่ต้นเดียวแต่อวบมาก นี่ค่ะ ต้นเดียวนะ แต่อวบมาก อากาศค่อนข้างร้อนเนาะ ตัดไปเลย อุ้ยดูดู ดูนี่ อืม ดูนี่ อวบมากเห็นไหม ดูต้นเขาเนี่ย ดู ถ้าไม่ตัดก็จะแตกแขนงขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ เห็นไหมเขาก็จะเลื้อยนะคะ ผักบุ้งแก้วเนี่ย เขาก็จะเลื้อยไป เอาไปปักชำได้นะ นี่เหลือแค่ เหลือแค่เง่าเข้าไว้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวก็แตกขึ้นมาใหม่ ตัวนี้ ตัวนี้ อึ๊บ อุ้ย ตัดแบบ ต่ำมากเลยอ่ะ ดู ดูต้นเดียวเนี่ย ดูต้นเดียวเนี่ย โอ้ สวย สวยงามมากเลยค่ะ อืม น่ากิน น่ากิน เนี่ย ปลูกแค่นี้พอนะคะ จริงๆก็ปลูกเยอะอยู่หรอก แต่ว่า <laughs> แต่ว่าด้วยความที่อากาศมันร้อนนะคะ อากาศร้อนก็ไม่ ไม่ค่อยอยากจะ โต เมล็ดลงไปประมาณ ประมาณสอง สองซองนะคะ ประมาณสองซอง แต่ว่าเขาไม่งอกนะ งอกอยู่แค่นี้เอง แบบ ประมาณว่าอากาศมันร้อนมากอะ เมล็ดเลยงอกยากนะคะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะแม่เจี๊ยบก็ พามาเก็บผักบุ้งนะ นี่คือผักบุ้งของเราที่เราปลูกเอาไว้กินเองในกระถางนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับชม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ